อืม อร่อยจังเลย เฮ้ยแก ว่าไงหรอมิวกี้ วันนี้ฉันเบื่อเบื่ออ่ะ เราไปหาอะไรเล่นที่วัดกันเถอะ ที่วัดมันมีอะไรให้เล่นด้วยหรอ ไปให้อาหารปลาไม่ก็ไปนั่งเล่นเฉยๆก็ได้ ที่วัดเนี่ยบรรยากาศดีนะ อืมอืมไปก็ไป ฉันกินลูกชิ้นไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวฉันขอเอาไปทิ้งก่อนนะ เฮ้ยจะเอาไปทิ้งทำไมเสียดายของ เอามาให้ฉันก็ได้ ฉันจะเก็บไปกินต่อที่วัด ก็ได้ จะว่าไปที่วัดเนี่ยก็บรรยากาศวังเวงเหมือนกันนะ จะมีผีโผล่ออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผีที่ไหนจะมาหลอกตอนกลางวัน ฉันว่าเธออย่าคิดมากเลย พวกเราไปให้อาหารปลากันเถอะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอวางลูกชิ้นไว้ตรงมานั่งนี้ก่อนละกันนะ เฮ้ย เล่นจนเพลินเลยอะดูสิ ฉันลืมกินลูกชิ้นที่เธอเอาให้เลย ถ้ากินตอนนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอกเนอะ ฉันว่าเธออย่ากินเลย ของกินพอมันอยู่ในวัดนานๆ มันรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เธออะคิดมากอีกแล้วไม่มีอะไรหรอก ดูนะ ฉันจะกินให้เธอดู อืม เห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรก็ดี แต่ฉันว่าตอนนี้เย็นมากแล้ว เรารีบแยกย้ายกันกลับบ้านเถอะ งั้นเดี๋ยววันหน้าเราเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย แกเอาลูกชิ้นฉันไปทำไม ฉันยังกินไม่อิ่มเลย เอาลูกชิ้นฉันคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมา ฮะ อะไรกันเนี่ย เราฝันเห็นผีแบบนี้ติดต่อกันมาสามวันสามคืนแล้วนะ อรุณสวัสดิ์จ้ะแม่ ตายจริงลูก ทำไมหน้าตาของหนูดูไม่สดชื่นเลยอะก็หนูอะนอนฝันร้ายติดต่อกันมาสามวันสามคืนแล้วจ้ะ หลับตาทีไรฝันแบบเดิมทุกที แล้วหนูฝันว่าอะไรเหรอจ๊ะ หนูฝันว่าผีมาทวงลูกชิ้นที่หนูกินไปอะจ้ะ แปลกจริง ผีจะมาทวงของจากลูกทำไมอะนั่นน่ะสิจ้ะแม่ หนูก็งง งั้นหนูลองเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟังซิว่ามันเป็นมายังไง เพื่อนกับหนูไปเล่นที่วัด ตอนให้อาหารปลาหนูวางถุงลูกชิ้นไว้บนม้านั่ง แล้วหนูกับเพื่อนก็ไปเล่นกันต่อจนเกือบเย็น หนูก็นึกได้ว่ายังกินลูกชิ้นไม่หมด ก็เลยมากินต่อจนหมด แค่นี้เองจ้ะแม่ แม่พอจะรู้เหตุผลแล้วแหละ ว่าทำไมหนูถึงฝันเห็นผีติดต่อกันสามวันสามคืนแบบนี้ทำไมล่ะจ๊ะแม่ โบราณว่าไว้ว่าเมื่อเราอยู่ในเขตวัดไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้ เพราะสัมภเวสีผีเร่ร่อนจะมากินอาหารเหล่านั้น และถ้าเรานำอาหารเหล่านั้นมากินต่อก็เท่ากับว่าเราแย่งของผีมา สัมภเวสีผีเร่ร่อนเหล่านั้นก็เลยต้องมาทวงคืนไงล่ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าหนูรู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ หนูจะถือของกินไว้กับตัวตลอดเวลาเลย แล้วหนูจะทำยังไงต่อดีคะแม่ หนูไม่อยากฝันเห็นผีเป็นคืนที่ สี่นะ งั้นแม่ว่าแม่พาหนูไปรดน้ำมนต์กับหลวงตาดีกว่า ค่ะแม่